ยายสิถ่ายรถขบวนแห่บั้งไฟให้เบิ่งเด้อ งานอำเภอกุดชุมเฮา เป็นรถแห่ มีแต่คันงามๆพี่น้อง ปราสาท แห่บั้งไฟ แต่ละขบวนนี่ก็สิเอามาแข่งกัน มีบั้งไฟมานำ มีหลายคันเด้อพี่น้องแข่งกัน งานอำเภอกุดชุมเฮา บุญบั้งไฟประจำปี อำเภอกุดชุมสิ จัดทุกปี มีแต่คันงามๆประดับงามคัก อันนี้ก็อีกคันหนึ่ง จัดเป็น ปราสาท เป็นขบวนรถแห่เพิ่น นำบั้งไฟมาแข่งขันกัน สวยงามพี่น้อง ขบวนรถแห่เพิ่น เครื่องประดับประดาเพิ่น นำบั้งไฟมาแข่งกัน รถแห่นี่ก็นำมาแข่งกันเด้อพี่น้อง มีแต่คันงามๆประดับประดา
ครับขณะนี้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมการร่ายรำของชุมชนหมู่สี่ นำโดยท่านผู้ใหญ่ธรรมนูญจันทหงษ์ และทีมงานของท่านครับได้ร่วมในสืบสานประเพณี บุญบั้งไฟอำเภอกุดชุมนะครับ พี่น้องเห็นการแสดงรีวิวนะครับชุดผาแดงนางไอ่นะครับ บนหลังมาจะประกอบด้วย ผู้แสดงเป็นผาแดง และก็นางไอ่นะครับ ที่อยู่ด้านข้างก็คือเท้าพังคีนะครับ จะต่อสู้กับผาแดงนะครับ ก็ ผาแดงป้าไปกินกระหอกดอนแต่ละกระหอกดอนยกมือขึ้นพูดอยู่นั่นคนกระหอกดอน เออ
การแสดง
กินแล้ว
มีคะแนนใช่ไหมคะท่านสสมีคะแนนนะคะ
มีครับการแสดงรีวิวมีคะแนนให้นะครับ
นี่สวยงามคักพี่น้อง
จบรีวิวตรงนี้นะครับอนุญาตให้นำแต่ผาแดงให้นำมาออกไปได้นะครับ คณะกรรมการเห็นแล้วนะครับ ประมาณที่โดนมานี่ <laughs> พี่น้องผู้ชมหมู่สี่ขอเสียงหน่อยเร็ว ตายไปอยู่ไกลเดี๋ยวก่อน เอาเซิร์พี่น้องเซิร์
แห่ก็มีแต่คันประดับงาม
ขณะนี้นางไอกำลังโชว์การขี่ม้า <laughs> ชุมชนหมู่สี่ครับกำลังร่ายรำในจังหวะของลำภูไทย บรรเลงเสียงดนตรีโดยคณะคำไผ่ทะลุฟ้านะครับ อย่าไปไกลมันหลายเด้อมาเด้อ เออไข่แน่ไม่บาดเลย ว่าหันว่าดังปันใด
นี่ก็คือคนมางาน
ครับจังหวะลำภูไทยผ่านไปครับ ต่อด้วยจังหวะเซิร์งบั้งไฟครับ บั้งไฟแสน พี่น้องผู้ใดก็สิเป็นล่มบอกเด้อบอกเด้อนะครับหน่วยพยาบาลพร้อมแล้ว <laughs> ลูกๆกับผู้ที่เป็นล่มก็บอกนะครับย่างออกจากขบวนได้
ยายขอจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตาม
พักได้นะครับพักได้ท่านใดที่มีอาการเวียนหัว
ขอบคุณค่ะ
จะเป็นลม